สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Crypto News ครับผมในช่วงดึกๆ แบบนี้วันที่ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้มีข่าวใหญ่จริง ๆ ครับ คือ BNB เนี่ยทำสถิติสูงสุดใหม่ตลอดกาล หรือ all time high ทะลุ เก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ไปเรียบร้อยเป็นครั้งแรกเลย แน่นอนว่าขึ้นมาแรงขนาดนี้มันต้องไม่ใช่แค่โชคช่วยแน่ ๆ วันนี้เราจะมาคุยกันมาเจาะลึกกันครับว่า เออ อะไรมันอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของ BNB รอบนี้
ค่ะ ตัวเลขล่าสุดนี่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ATH ใหม่นี่สด ๆ ร้อน ๆ เลย ทะลุไปถึง เก้าร้อยสี่จุดสามเจ็ด ดอลลาร์ ตอนนี้ราคาก็อาจจะย่อลงมานิดหน่อย แต่ก็ยังยืนแข็ง ๆ แถว เก้าร้อยสอง ดอลลาร์กว่า ๆ ก็คือบวกขึ้นมาเกือบ สามเปอร์เซ็นต์ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้ Market Cap หรือมูลค่าตามราคาตลาดเนี่ย พุ่งไปเกือบ ๆ แตะ ร้อยสามสิบ พันล้านดอลลาร์แล้วค่ะ ก็ยังอยู่อันดับ ห้า แข็งแรงดี
ครับผม อันดับ ห้า นี่ก็ไม่ธรรมดา
ใช่ค่ะ ส่วน volume ซื้อขาย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เกือบเกือบๆสองพัน ล้านดอลลาร์ ถือว่าคึกคักมาก
เอาเลยครับ อะไรอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ BNB มันแข็งแกร่งได้ขนาดนี้ครับ มันต้องมีอะไรมากกว่าแค่เอ่อบรรยากาศตลาดรวมๆที่มันดูดีขึ้นแน่ ๆ เลย
ๆ ถูกต้องเลยค่ะ ปัจจัยสำคัญจริง ๆ เนี่ย มันคือการเติบโตจากข้างใน คือ Ecosystem ของ BNB Chain เองที่แบบว่าพื้นฐานแข็งแกร่งขึ้นมาก ๆ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือจำนวนผู้ใช้งานจริง หรือ Active Addresses บน Chain เนี่ย เพิ่มขึ้นกว่า สอง เท่าตัวเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงเมษาที่ผ่านมา ตอนนี้ก็อยู่แถวๆสองล้านถึง สองจุดห้า ล้าน address ต่อวัน
โห ผู้ใช้งานเพิ่ม สอง เท่า แต่เหมือนผมเคยได้ยินว่าจำนวนธุรกรรมหรือ transaction มันเพิ่มขึ้นเยอะกว่านั้นอีกเหรอครับ อันนี้แสดงว่าคนเขาใช้งาน chain กันบ่อยขึ้น หรือว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่ ๆ เกิดขึ้นเยอะเป็นพิเศษครับเนี่ย
เป็นคำถามที่ดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ตัวเลขธุรกรรมรายวันหรือ daily transactions เนี่ย พุ่งขึ้นถึง สาม เท่าจริง ๆ ค่ะ อยู่ที่ราวๆ สิบถึงสิบสี่ ล้านรายการต่อวันเลย ส่วนหนึ่งก็มาจากการใช้งานที่ถี่ขึ้นจริง ๆ ค่ะ แล้วก็การเติบโตของพวกแอปพลิเคชันต่างๆ บน chain โดยเฉพาะฝั่ง DeFi ที่กำลังฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดเลย สังเกตจาก Total Value Locked หรือ TVL อะค่ะ ที่กลับมาทะลุ หกพัน ล้านดอลลาร์แล้ว
หกพัน ล้าน
ใช่ค่ะ เพิ่มขึ้นกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า Pancake Swap ก็ยังนำอยู่นะคะ แต่แพลตฟอร์มอื่นๆ ก็โตตามมาเรื่อยๆ มันก็สะท้อนว่าเออระบบนิเวศการเงินบน BNB Chain เนี่ยกำลังคึกคักแล้วก็แข็งแรงขึ้นมากจริง
อืม เข้าใจครับ นอกจากกิจกรรมบน chain ที่คึกคักแล้วเนี่ย การพัฒนาทางเทคโนโลยีเองก็น่าจะเป็นอีกแรงส่งสำคัญเหมือนกันนะครับ
ๆ แน่นอนค่ะ ปีนี้เราเห็นการทำ hard fork อย่างต่อเนื่องเลย ทั้ง Lorentz Maxwell แล้วก็ล่าสุด